เพิ่นพาปุ๊บ เพิ่นก็ไล่มันมีลวดบักจับได้ตะกี้เนาะอยู่นี่เนาะ
เออครับครับนี่ผมเอาออก
เนี่ยพี่น้องลวดบักจับอยู่นี่แถวนี้เลยครับนี่เพิ่นก็ยาวๆอันนี้เขาล้อมควายไว้บ่
ล้อมควายครับ
ตัวอ่อน ล้อมควายก็ไปทั้งพุ่นละพี่น้องเดี๋ยวผมสิย่างพาพี่น้องย่างเบิ่งอีกเทื่อนึง ควายเพิ่นอยู่พุ่นได้พี่น้องพุ่น
โอ้ไก่เข้ามาได้จังไดนี่ก็จังว่าน่ะตัว
เนาะคอกควาย
ว่า คือว่าคันบ่ใส่ลวดหนาม มันห่านมันหักเบิดนี่
แถวนี้มันห้าเมตรแล้วควายเนาะ
ครับ
ห้านเมดเสาเฮานี่ไปเลย
ครับ
เฮาก็เลยใส่ลวดหนามบักจับบัดนี้ล้อมไว้บ่ให้มันหา
มันน่าสิถูกทั้งสามพุ่นนี้
แต่มันเป็นตัวเดียวบัดนี้
ตายแต่ตัวเดียวนี่อยู่นี่
ตัวเดียว สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าว พี่น้องไปเลี้ยงควายนำกันเลยพี่น้อง ห่างจากคอกควายผมประมาณจะกิโลนึงล่ะได้ยินข่าวว่า ฟ้าลงพี่น้อง ฟ้าลงคนละหม่องพี่น้องแต่ว่ามันตายมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งสาเหตุ แล้วก็ขอควายหลีกเลี่ยงเนาะเรื่องไหนเนาะเจ้าของควายที่ถูกฟ้าผ่าตาย
ครับ โอ้ยเสียใจคักแล้ว
บอกพี่น้องคนใหม่นะ ครับชื่อจังไดชื่อเจ้า
<laughs> ซื้ออ่อน
พ่อยีอ่อนเนาะ
ครับ
ครับชื่อพ่อยีอ่อนพี่น้องบ้านอยู่ถึงตัวอ่อนเจ้า
ห้วยสงครามนี่ละ
บ้านใกล้ๆกันนี่ล่ะ
ครับ
พี่น้องเดี๋ยวผมให้พี่น้อง มองฟ้าพะลงนะพี่น้องนี่ต้นนี่ครับต้นชาติได้นี่เนาะ
เบิง ต้นซาดครับ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ พ่อเพิ่นพาปุ๊บ เพิ่นก็ไล่มันมีลวดบักจับได้ตะกี้เนาะอยู่นี่เนาะ
เออครับครับนี่ผมเอาออก
เนี่ยพี่น้องลวดบักจับอยู่นี่แถวนี้เลยครับนี่เพิ่นก็ยาวๆอันนี้เขาล้อมควายไว้บ่ตัวอ่อน
ล้อมควายครับ
ล้อมควายก็ไปทั้งพุ่นละพี่น้องเดี๋ยวผมสิย่างพาพี่น้องย่างเบิ่งอีกเทื่อนึง ควายเพิ่นอยู่พุ่นได้พี่น้องพุ่น
โอ้ไก่ประมาณ
แต่ว่ามีลวดหนามผ้าไปเนาะ ตายก็ตายตัวเดียวเนาะ
ตายตัวเดียว
ครับนี่พี่น้องมองฟ้าลงเดี๋ยวให้พี่น้องมันเบิ่งจนตายพี่น้องต้นชาติตัวนี้
พูดอะมึงเพียง
พาทุกปีว่าที่พี่อ่อน
3 ปีแล้วนี่พ่อใหญ่
นี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวพี่พาทุกปีเพิ่นว่าครับลงทุกปีเลย มันเคยลงมีแร่ธาตุว่าหรือมีอย่างวุ้นนี่เนาะ
บัดนี้แล้วเสียวลง
โอ้เป็นธาตุแน่นอนบัดนี้
บ่เสียวไปวัดครับ
โอ้บอกครับนี่ มันมีอีหยังคือตามบ้านเฮานี่
จักแล้วให้เพิ่นมาสูตรถอดให้อาจารย์มาสูตรถอดให้แล้วเฮ็ด
โอ้อาจารย์เพิ่นก็มาเฮ็ดตามบ้านเฮานี่เนาะ
ครับ
เนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่
เฮ็ดแล้ว
เพิ่นก็เฮ็ดตามพิธีกรรมคนอีสานบ้านเฮาไปย่างไปเบิ่งพุ่น พาพี่น้องย่างเบิ่งครับ บางเที่ยเฮาลวดน้ำเฮาก็ระวังไว้เนาะเป็นแนวนี้เนาะ
โอ้ยอย่าเลยอย่าเด็ดขาดเลย
เนี่ยพี่น้องนี่ลวดน้ำนี่ไปนี่ได้พี่น้องนี่ ไฟยางเมืองตอนนี้กำลังปลูกทุเรียนเนาะนี่เนาะ
ครับ
ลูกสาวลูกชาย
ลูกชาย
โอ้
เขาไปอยู่จันทน์พุ่นละ
ครับครับครับโอ้
มันก็บ่ได้จอดกันที่หัวหน้าเนี่ย
ครับ
ลวดหนามน่ะมันมีคนละสั้นอยู่
แต่มันก็สิฝนตกแล้วมันมีน้ำ
เจ้า ครับมื้อนั้นแล้ว3 ทุ่มนี่ล่ะ มันลง
โอ้มือมันลงนั่นเนาะครับ
ครับยามมื้อคืน
มันก็แล่นมาจังซี่แหละที่ครับบัดนี้
นี่แหละน้ำเส้นนี่แหละนี่
เนี่ยพี่น้องเพิ่นก็ พ่อพาแล้วก็กระแสเพิ่นก็ไหลมาอย่างนี้เนาะเพิ่นนี่อ่อนเนาะ
ครับ
ไหลมาพี่น้องพี่
มึงดูมึง
เทียบขนาดบ่แม่นคนละหม่องเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคนละหม่องเลย
บัก50 เมตรเพิ่นได้เป็นเส้นเพิ่นได้เนาะ
โอ้ยหลายกว่านั้น
ครับ เพิ่นก็ แล่นน้ำ นี่แหละพี่น้องเอ้ยแล่นน้ำ
เนี่ยมา
ไอ้เขาเอิ้นลวดเนาะ
ลงจุดนี่แหละ
มาลงตรงนี้บ่ได้พาเนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมาแตกอยู่พี่
พระ ครับครับมันมาแตกอยู่พี่
มาแตกอยู่พี่น้องบ้านทางนั้นจักมีเหล็กมีหยังไปเนาะ
บ่มีเลยเหล็ก
ครับ ครับ กล้วยแล้วพี่น้อง โกนอ้วนเดี๋ยวค่อยจะถามมาอีกทีหนึงหรอกมาบ่งฝ่าลงกัน โอ้ไก่หยังก็บ่เป็นหยังบ่อนพี่อ่อน
บ่เป็นหยังครับ
บ้านนี้บักดอนอยู่จังไดบ้านบักดอน
บักนอนอยู่เสานี่
เนี่ยอยู่เสานี่บ่
นี่เสานี่
โอ้
นี่มันก็นอนตายอยู่นี่
ครับ โอ้เฮามาเห็นเพิ่นตายตอนใดบัดนี้
ยามมื้อเช้าแข็งแล้ว
บ่
อีตู้ก็อยู่นี่อีตู้น่ะ
โอ้โอ้
อันแม่นั่นก็อยู่หันนั่นน่ะ
ครับแต่ตรงนี้มันสิเป็นลวดน้ำบักจับ
มันมีสองเส้นอยู่ในนี่
ครับมีลวดน้ำบักจับพี่น้องนี่
อยู่ในนี่
ครับพี่น้องเบิ่ง YouTube อยู่กะหลีกเลี่ยงบ่ให้มีเหล็กมีขางเนาะ
แม่น
ข้อผมมีแต่เหล็กเด้เป็นแนวใดพี่อ่อนเอ้ย
มันเข้ามาได้จังไดนี่ก็จังว่าน่ะตัว
เนาะ
ของหัวหน้าหึงมีแต่
มีแต่เหล็กหมดเลย
เอาเหล็กเฮ็ดเนาะ
หมดเลยเหล็กผมนี่คันแม่น
เฮาหยังแม่นหมดเนาะ
คันลงมาได้บางนึงนี่โอ้ยย่านเดี๋ยวคุ้ยผมมีแต่เหล็กแต่ขาง
นั่นแหล้ว
หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเนาะ เฮ็ดคอกกล้วย
คือว่าคันบ่ใส่ลวดหนาม มันห่านมันหักเบิดนี่
แถวนี้มันห้าเมตรแล้วกล้วยเนาะ
ครับ
ห้านเมตรเสาเฮานี่ไปเลย
ครับ
เฮาก็เลยใส่ลวดน้ำบักจับบัดนี้ล้อมไว้บ่ให้มันห้า ครับพี่น้องก็
มันก็
พี่หน้าเอาได้เฮ็ดคอกล้วย
บ่มีมาสังกะสีก็บ่ได้จอดกัน
ครับ ครับ
แม่นบ่
ครับ
เบิ่งดูสังกะสีก็บ่ได้จอด
มันก็สิคล้ายๆว่ามันฝนตกมันจืด
ครับ
มันก็สิแล่นมาน้ำหึม แล่นมาน้ำมันสั่นแหละเนาะ
มันสิมา มันน่าสิถูกทั้งสามพุ่นนี้
แต่มันเป็นตัวเดียวบัดนี้
ตายแต่ตัวเดียวนี่อยู่นี่
ตัวเดียวมันหะน้ำบักจับบ่คือตัวอื่นบ่หะบ่คือตอนฟ้าลงนะ
จังว่าอยู่นี่แหล้วผมว่า
มันก็เป็นไปได้คือกันนี่เนาะ
มันก็สินอนเบียดหนามอะนะเนี่ย
มันจะนอนเวียดนามพอดี
คันบ่ล้อมหนามก็บ่ได้ห่านหักเบิด
ครับครับเอาไปย่างเบิ่งควายพี่น้องเอ้ยบัดนี้ให้พยอ่อนแล้วพาไปได้ยินข่าวฟ้าลงควายตายนึกว่ามันพาควายโดยตรงเลยสินี่เดี๋ยวนี้ความใหม่
<laughs> บ่
โอ้นี่น้ำเด้อพี่น้อง
มันก็ไหม้ท้องมันหน่อยหนึ่ง
โอ้ตรงท้องมันน่ะ
ท้องมัน
ครับ
แต่หม่องอื่นก็บ่เป็นหยัง
ครับควายเรามีท้องทั้งสองตัวเลยได้ดิเนาะ
เออ
พอควายดอนนั่นแม่นบ่
พอค่อยดอนนี่ล่ะ
ที่ตายไปนั่นเนาะ
จักมันมีได้จังไดผมว่ายังสิไปเอาควายหัวหน้ามาทับอยู่น่ะ
<laughs> เอาบักพวกดำบ่มันบ่
<laughs> บัดนี้มันลัก เสื่องตะเหิงแล้ว
อ๋อมันอยู่นำกัน
มันอยู่นำกันเนาะตะกี้ปล่อยในคอกนี่มันบ่นี่
ครับ ครับ
เนี่ยคอกนี่
มีของอยู่นี่เนาะตาเนาะ
ครับปล่อยใส่กันบัดนี้ผมเลยถมมันบ่ทันได้ก็เลยบ่ทันได้เอาเข้า
ครับขอเก่าคนพี่น้องเอ้ยอันนั้นโละสิปลูกทุเรียนเนาะที่ลูกเต้ามาจากจันทบุรี
สิเอาเข้า ครับ เขาสิมาปลูก
เออต่อไปทุเรียนมันต้องไปกินไก่วันนี้กินแถวบ้านเฮาล่ะพี่อ่อนเนาะ
เลย <laughs> เลี้ยวลงไปทาเขา
เออแล้วแต่ลูกแต่เต้าเขาแล้ววันนี้
เออแล้วแต่เขาเออมาบริ
เฮาก็จะเฮ็ดแนวเฮาฮักเลี้ยงควายไปจนตัว
ครับมาบริหารเราสนอก
เออแล้วแต่ลูกแต่เต้าเขาอันนี้จับพี่น้อง จับเครื่องแล้วลูกคือกันนี่เนาะ
ผมว่า
เดี๋ยววันหน้าเพิ่นจะมาผสมให้ดอกมักพ่อใด
ครับ
เนาะมาทับให้ดอกผสมเทียมให้ดอก
จังว่าละ หวยผมว่าสิไปเอาควายหัวหน้าเดี๋ยวมาประทับน่ะคันมันขึ้น
<laughs> ก็
บัดนี้มันบ่ขึ้นจักเที่ยบัดบักดอนตายแล้วเห็นมีท้องบัดนี้ควายมัน
เออครับจักมันเชื่องกันยามไหน
จักมันเชิงกันยามใด
มันลอยเอากันเนาะ
ครับ
นี่ก็มีตัวนี้อ้วนพี่น้องเรากิน ตั้งแต่หญ้าสดๆจังซี่เด้เนาะเฟี้ยงได้ให้บ่พี่อ่อน
<laughs> เฮ้ย
เฟี้ยงกันหน่อยนึงบ่
บ่มี
บ่มีเลยเฟี้ยงหญ้าสดๆใส่อย่างเดียว
ผม บ่เลี้ยงเฟียง
โอ้ โอ้อ้วนพี่น้องเพียงแต่หญ้าก็อ้วนครับบ่ต้องไปหัวอาหารยากดอกเนาะ
ผมให้นอนเว้นเด้
บ่
หัวหน้า
โอ้ควายนี่ต้องพักผ่อน
ควายนี่คันได้นอนเว้นนี่บ่จ่อย
โอ้เอา
ยามมื้อเช้าผมสิไปเลี้ยงบ่เกิน5 โมงเช้า ผมสิเอาเขามา
เอากะ เอาไม้เพิ่นนอนเรียน
ครับบัดนี้ก็บ่าย 3บ่าย
ครับ
4พู้นแหล้ว
ครับ คอยมาให้เพิ่นกินหญ้ากินเพียงอีกทีนึง
ครับ
นี่พี่น้องเลี้ยงควายให้เพิ่นนอนเว้น
นอนเว้น
ส่วนเห็ดกอกควายก็จะมีลวดมีหนาม
โอ้ยาเลยยาเด็ดขาดอย่าเฮียนเด็ดขาด
ครับ ขนาด มาตั้งแต่บักเขืองมาตั้งไก่มันก็ยังมาอยู่
ห้วย บ่ต่ำกว่า80-90 เมตรพุ่นนี่นี่
ง่ายเพราะว่าหลายเติบแล้วนี่เรียนน้ำสายไฟสายสัวนี่เนาะ
คันว่าพื้นก็สิไล่น้ำสายไฟนี่เป็นเส้นพุ่นนี่
ครับเอา คลิปนี้ก็แค่นี้พี่น้องผมครับพ่อใหญ่อ่อนขอบคุณพ่อใหญ่อ่อนครับ
<laughs> ครับครับครับ
ครับเป็นแนวคิดอีกแบบนึงพี่น้องครับ
ขอบคุณหลายๆหัวหน้าครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ
<laughs>